สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไหมไหมนะคะ ก็วันนี้นะคะมีรถมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าเลยอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Nissan navara นะคะ สองจุดห้า ดีเซล สี่ ประตูค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันแปด ค่ะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ ตัวนี้นะคะจะตกแต่งด้วยเบาะหนังนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรค่ะ สภาพบอดี้ตัวถังนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ จะราคาจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าสนใจนะคะติดต่อไหมได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า หก เก้า เก้า แปด ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ